สวัสดีครับอยู่กับพิสูซูเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะ MITSU IMP ค่ะ
วันนี้นะครับเรามีส่งรถนะครับยอดฮิตสุดสวยมาอีกแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะกับ Mirage ค่ะ Active CVT สีฮิตเลยนะคะ กับสีเทาดำ Graphite Grey ค่ะ
แล้วก็โมเดลใหม่ล่าสุด 2024 นะครับซึ่งถ้าเป็นโมเดลนี้สีนี้ราคาก็อยู่ที่ 509,000 บาทนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เราแต่งให้ครบถ้วนนะคะ สวยงามมากๆเลย ใช้เงินออกรถอยู่ที่
73,200 บาทแบบครบแบบที่ลูกค้าต้องการทุกอย่างเลยนะครับ
ว้าวทำให้ค่างวดนะคะ ก็ผ่อนสบายๆเลยค่ะ เพียง 5,410 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่เลยครับเป็นเวลาทั้งหมด 7 ปีนั่นเองเพราะได้ดอกเบี้ยถูกสุดๆนะครับแค่เพียง 2.19% เท่านั้นเองนะครับ
ว้าวคุ้มค่าขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันนะคะว่าเราแต่งรถให้อะไรกันบ้างคะ สำหรับการตกแต่งนะคะ signature ของเราเลยก็คือการเปลี่ยนไฟหน้าจากฮาโลเจนสีส้มธรรมดาแบบเดิมๆนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED สวยๆแบบนี้นะคะลำแสงจะออกเป็นสีออกขาวๆฟ้าๆนะคะ พร้อมกับมีไฟวงแหวนล้อมรอบเป็น LED เช่นเดียวกันค่ะ และก็ยังมีส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ตัว Active นี้นะคะ ก็จะเป็นกระจังสีดำเมทัลลิกขลิบด้วยสีเงินแบบนี้ โลโก้จากเดิมเป็นโครเมียมนะคะ เราได้ทำการตกแต่งเป็นสีแดงตามที่ลูกค้าต้องการนะ แล้วก็ชุดแต่งรอบคันเรามีเลือกให้เลือกแบบมากมาย แล้วก็มีหลายยี่ห้อหลายเวอร์ชันด้วย ลูกค้าเลือกรับเป็น MDP ซึ่งก็ค่อนข้างฮิตเลยกับรุ่นมิราจของเรานะคะ เพราะว่าทำให้ ตัวรถเนี่ยมีความแกร่งแข็งแรงดูแบบบึกบึนมากขึ้นนะคะ ดูเท่มากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่มากเกือบถึงไฟหน้าเลยนะคะ แล้วก็มีไฟ daylight ให้เป็นบ้างๆแบบนี้นะคะ ดูสวยงามดูแบบ แมนๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีตัวโลโก้นะคะ MDP ทางด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านข้างรถกันต่อค่ะ
สำหรับด้านข้างนะครับเราได้เปลี่ยนใหม่ครับจากเดิมที่เป็นล้อกระทะ 14 นิ้วแบบมีฝาครอบเปลี่ยนให้ใหม่เป็นล้อแม็กซึ่งแน่นอนเราก็มีลายให้ลูกค้าเลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้ลูกค้าเลือกออกลายเป็นขาแบบขาสไปเดอร์เลยนะครับนี่เป็นฉีกออกมานะครับมีโค้งๆด้วยนะแถมข้างในจะมีวงล้อเป็นสีแดงตัดกับสีดำด้านนอกดูสวยงามลงตัวเลยนะครับ ไซส์ยางรุ่นนี้นะครับก็จะให้มาเป็นไซส์ขนาด 195 50 R15 นะครับใส่ได้กำลังสวยพร้อมน็อตล้อสีแดง แล้วก็ครอบดิสสีแดงให้ด้วยเลยนะนอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีการติดฟิล์มให้ทั้งคันนะครับตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มของฟิล์มเองได้เลยนะครับกันสาดให้ติดให้ครบเลยทั้ง 4 บานนะครับกระจกข้างของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นพับปรับไฟฟ้าแถมมีไฟเลี้ยวนะครับติดที่กระจกข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนด้านข้างก็ยังมีการตกแต่งด้วยสเกิร์ตของ MDP นั่นเองนะครับก็จะมีทั้งสีเทาสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดด้วยเส้นสีแดงแล้วก็มีสีดำด้านให้ด้วยช่วงล่างด้านหลังนะครับเราได้มีการปรับช่วงล่างให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปใช้ไม่ต้องห่วงเรื่องติดซุ้มเลยนะครับรวมถึงมีการตกแต่งเสาอากาศครีบฉลามด้านบนให้ด้วยนะครับ
ทางด้านหลังนะคะ ตัวรถจะมีสปอยเลอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มี curve พอดีเลยสวยงาม มีให้ตั้งแต่รุ่น Active แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับไฟเบรกให้ด้วยนะคะ ไล่ฝ้านะคะ ที่ปัดน้ำฝนหลังมีให้ครบถ้วนเลย ไฟท้ายเป็น LED แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมาก เห็นชัดแน่นอน โลโก้นะคะ เราก็จากโครเมียมเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นสีแดงให้ตามที่ลูกค้าต้องการด้วยนะคะ แล้วเราก็มีการติดตั้งตัวกล้องมองหลังให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ เข้าเกียร์ถอยหลังกล้องก็จะติดที่จอให้อัตโนมัติ สะดวกแล้วก็ปลอดภัยในการถอยจอดนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าสเกิร์ต MDP มีขนาดใหญ่แล้วก็ดูแกร่งนะคะ ดูแบบว่าสวยมากขึ้นนะคะ ก็จะมีทั้งสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีดำนะคะ แล้วก็มีการขลิบสีแดงให้ดูสปอร์ตนะคะ มีท่อหลอกเป็นท่อกลมสีท่อนะคะ มียี่ห้อแล้วก็มีไฟเบรกให้นะคะ ของรุ่นนี้ MDP จะมีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ ในตัวสเกิร์ตที่เรามีทั้งหมดเนาะก็จะสูงขึ้นมาถึงนี่เลยนะคะ ทางด้านท้ายนะคะ ก็จะมีที่เก็บของให้นะคะ มีทั้งม่านบังตาแบบนี้นะคะ พื้นที่เก็บของก็กว้างนะคะ แล้วก็ถ้าไม่พอเนี่ยสามารถพับเบาะนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บได้ด้วยนะคะ ทางด้านท้ายนี่ก็จะมีกล่องเก็บของนะคะต่างๆนะคะ แบ่งเป็นสัดส่วนแบบนี้เลยใช้งานได้อย่างสะดวกนะคะ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆ ทั้งปั๊มลมไฟฟ้าน้ำยาปะยางนะคะประแจคันบล็อกเหล็กลากจูง ส่วนแม่แรงจะอยู่ใต้เบาะข้างคนขับนั่นเอง ถ้าพื้นที่การใช้สอยเก็บของไม่พอนะคะ สามารถพับเบาะได้นี่ แบ่งได้เป็น 40-60 แบบนี้ แล้วแต่การใช้งานของเราเลยค่ะ
สำหรับภายในนะครับเราได้มีการเปลี่ยนจากเดิมที่เป็นเบาะผ้าให้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะครับก็มีสีให้ลูกค้าเลือกอยู่แล้วนะครับคันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสีดำนะครับพื้นแต่ตัดด้วยเส้นสีแดงโหขายเบาะ gaming กันเลยนะครับรวมถึงแผงข้างนะครับลูกค้าก็เลือกเป็นสีแดงด้วยนะโอ้ดูสวยดูเท่มากๆเลยนะครับพวงมาลัยรุ่นนี้นะครับก็ให้มาเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้ามีปุ่ม multi function นะครับไว้ควบคุมการทำงานของเครื่องเสียงขณะเราขับรถได้ด้วยนะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกที่ปรับไฟนะครับที่ปัดน้ำฝนมีให้ครบรวมถึงระบบ traction control ก็มีให้ในรถรุ่นนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับนี่คันนี้เรามีการติดตั้งตัวกล้องให้ด้วยนะนี่ลูกค้าสั่งมาพิเศษเลยนะครับเป็นกล้องบันทึกนะครับมีทั้งหน้าและหลังนะครับซึ่งสามารถเชื่อมนะครับดูผ่านตัวแอปพลิเคชันมือถือได้ด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้ standby ตลอด 24 ชั่วโมงนะ สมมติมีการกระแทกนะครับ ตัวกล้องจะบันทึกให้อัตโนมัติเองด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ เครื่องเสียงของรุ่นนี้ก็ให้มาเป็นจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วนะครับ รองรับได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะครับ Bluetooth USB FM AM ได้นะครับ แล้วก็เชื่อมกับกล้องหลังให้เรียบร้อย เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังจะมีภาพขึ้นที่จอให้พร้อมสเกลถอยจอดด้วยเลยนะครับ ระบบแอร์รุ่นนี้ก็จะเป็นแอร์แบบนี้manual นะครับนี่ใช้งานง่ายดูแลรักษาก็ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีระบบ Auto Start Go ตัวนี้ช่วยลดเรื่องค่ามลภาวะนะ รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ยังมีนี่ด้วยเกียร์นะครับรุ่นนี้เป็นเกียร์ CVT มาให้นั่นเองนะครับ ก็มีความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์รวมถึงการประหยัดน้ำมันด้วยนะ นอกจากนี้นะครับยังมีโหมดสปอร์ตสำหรับเร่งแซง แล้วโหมด Low นะครับเวลาขึ้นเขาลงเขาใช้ตัวนี้ก็ช่วยในการขับขี่ได้ง่ายขึ้นเยอะนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการติดตั้งพิเศษด้วยนะครับคันนี้ก็คือติดไฟสองเท้าแล้วเลือกสีได้เองด้วยนะ ซึ่งจริงเรามีเลือกถึง 3 สีเลยนะครับ มีทั้งสีฟ้า สีขาว สีแดง คันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสีฟ้าโหดู cool ๆเท่ๆกันด้วยเลยนะครับ
และสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Ecocar แท้ 1,200 ซีซี 3 สูบ 78 แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์ CVT ทำให้คันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง 23.3 กิโลลิตรเลยค่ะ
โหแล้วรองรับน้ำมันได้หมดด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์นะครับ 91 โซฮอล์95 หรือ E20 ก็สามารถใช้กับรถคันนี้ได้ด้วยนะครับ
ว้าว ทีนี้ก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ทั้งการประหยัดน้ำมันนะคะ การตกแต่งต่างๆนะคะ ดอกเบี้ยโปรโมชั่นต่างๆ แต่คันนี้เสียดายมีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
และคันนี้นะครับลูกค้าก็ไม่ต้องมารับรถเองด้วยนะครับ เพราะเรากำลังเอารถไปส่งให้ถึงที่เลยนะครับ
ใช่แล้วเราก็มีตุ๊กตารอเซอร์ไพรส์แล้วก็เตรียมที่จะไปส่งรถลูกค้าถึงบ้านกันค่ะ
วันนี้นะครับเราก็ไปกันที่ระยองนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ